ส้มอยู่ก็กำนันเนี่ยครับเพื่อนนะ
ซอยห้างหนึ่งมุนหนึ่ง
ส้มนะครับ
กับภาษานะครับเรื่องส้มตีนเราส้มจักนะ
ส้มจัก
แบบสกลนครนะ
ขาจัก นะครับ
เจ้าผู้หูจิกแปลงมา
ไปขึ้นไปแล้วก็ลงมาได้500นั่นกี่พี่
ได้
ไปยัง
บ่เอาไปว่าน้ำ
เจ้าที่แกเจ้าขายผมเนี่ยผมจ่ายสดทั้งนี้เซ็นเนาะ
ไป
เจ้าเอาเงิน
ดีละก็เอา
ให้ขายตัวอย่างอย่างตัวนี้
เจ้าตัวเซ็นเนาะ
ได้ถ้าขายถือ
มันบ่ถือครับ
ผมซื้อเองเอา
นะ
นั่น
เอาเงินน่ะ
นั่นนั่น
โอ้เงินหลายตาย
บ่ต้องไปสนใจหรอกเงินเซ็นน่ะ
พันหนึ่งเนี่ยวางไว้พันหนึ่งเนี่ย
วางไว้1,000เหรอ25
เอา2,000เอาวาง2,000
ขาย
เด้อ
เอา4,000ละ
บ่
เอา700ไป
ตัวนี้เพิ่นซื้อขายกัน 9,000 บาทได้ครับผู้น้อย เพิ่นที่ซื้อเอาไปเป็นแนวครับเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์ สีก็ถือว่าโอเคอยู่ ซื้อขายกันอยู่ที่ 9,000 บาท สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้วันอังคารที่ 18 แล้วครับกุมภาพันธ์ 2568 เสาร์นี้พาท่านผู้ชมมาที่บ้านนาฝายนะครับตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิตลาดที่ตั้งอยู่ ถนนเส้นชัยภูมิตาดตนนะครับก็ถึงมอราชภัฏชัยภูมิ บรรยากาศมื้อนี้ บรรดาในห้อยกับน้ำของเขามาค่อนข้าง หนาตาแน่ครับ ผู้ใดได้ของถือตาแน่บรรดาในห้อยหรือว่าไทยบ้านเพิ่นก็ได้มามุงเบิงมุงซื้อต่อรองราคากันเดี๋ยวไปฟังราคานำกันครับ พ่อการจากหนองบัวแดงนะครับพ่อการสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมพ่อการได้มามื้อนี้เป็นแม่ลูกดีครับเนี่ย
ครับผม
สองชุด พ่อการนำเสนอทั้งหน้าก็ด้วยเนี่ยแม่ลูก
อันนี้25
25แม่เขาจีพานจากโตแล้วครับ
ลูกหนึ่งจ้า
ลูกสองผสมยังครับในท้อง
ยังเลยจ้า
อ๋อผู้หรือแม่ครับ
ลูกตัวเมียหมด
อ๋อตัวเมียหมด ความสูงเท่าไหร่พ่อการ
อ้าวมันสิบ่130กว่าอยู่หรือเก็บซีบุหรือ
ถึงอยู่ดอกครับเนาะ
ครับผม
แม่ที่เป็นออกทุนขาวๆเทาๆอย่างน้อยมวนๆเนาะ
ครับผม
ลูกที่เป็นทุนเหลืองๆ20เท่าไหร่แล้วพ่อ
25
25ต่อได้เลยครับเด้อ
ครับคุยกันได้จ้า
ชุดที่สองนางเขากับลูกเป็นขาว
ครับผม
โอ้ลูกขาว
ลูกขาว
แม่สลับกันบอกว่ากันลูกอ่ะ
จ้า
<laughs> อีหลานี่ถ้าได้พ่อการพาจากตัวแล้ว
อันนี้ก็12ตัวแล้ววะเนี่ย
เราต่อไปสามนะพ่อเนาะ
ครับผม
ความสูงสูสีกัน
ครับผม
เนื้อหนังก็ใกล้เคียงกันนะครับลูกกับลูกสาวพ่อการเปิดเท่าไหร่ครับ
อันนี้27
27เพราะว่าได้สี
ครับผม
แม่เขาเป็นสีกับที่หนาก็น้อยนึงนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อการขอเบอร์ครับมา
098 213 6519
บ่ได้มีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับผม
รับประกัน
ครับรับประกันเลย
พ่อการมานี้ครับเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้าจ้าจ้า
ได้ไปเลี้ยงก็โทรหาพ่อการเด้อครับ
พอนี้นึก
นี่นั่นแล้วว่า เดี๋ยวมาดู
นางแดงนี่เครื่องดำลูกขาว
ฟังเอาแพ้ ประกาศทุนในไทยแล้ว
เอากันแม่ลูกจ้า
อีแดงแสนนึง
แม่มันด้วยเนี่ยแม่มันไอ้อีนี่180,000
เมื่อไหร่มาดู
แม่ลูก
ว้าแต่แม่มันเลยนะ
อ๋อแม่กับลูก อีนี่แสนนึงจ้ะ
อีนี่150,000
แสนห้า
จ้าแต่แม่มันน่ะ150,000
บ้านเราบ้านนี่นะไม่ให้เลย
มันให้บ่ได้ดอกเจ้านายไง
เอา
ขาดทุน
นั่นเราบอก
ห้อยกอบจากหนองกาได้มาหนึ่งโคมแล้วเนี่ยเนาะ
ครับผม
แต่ลูกแดงดีก็แม่นั่นแหละครับนะ
ครับ
ลูกเป็นลูกสาว
แม่
ลูกสาวจากเดือนแล้วนะห้อยกอบ
ลูกสาวได้ ห้าครับ
แม่เขานี่ที่พานจากตัวแล้วครับพาลูกอ่ะ
ตัวที่สองเนี่ยครับ
ร้อยเท่าใดความสูงแล้ว
120บวกอยู่ครับ
สามนี่คือที่พ่อดอกเนาะ
บ่ฮอดดอก
ที่ออกมีทรงที่ไทยปนเนี่ยน้อยหนึงก็เนี่ยเบิ่งแล้วเนาะห้อยกอบ
ครับ
ตอนนี้ท้องเขาได้ที่ไหนแม่เขานะครับ
ท้องว่างครับผม
จากตัวก็พาลูกครับ
สองครับ
สองต่อไปตัวที่สาม
แม่นครับ
ว่าเท่าไหร่ให้ก๊อฟแม่ลูก
เปิดได้15,500ครับ
15,500ราคาเปิดได้ครับ ต่อได้ต่อได้เนาะ คันว่าไก่ก็ไปส่งให้พี่น้องแล้วห้อยก๊อฟเนาะ
ครับผม
ผมที่ขอเบอร์ได้ครับมา
064ครับ
ครับ
194 8112ครับ
ห้อยก๊อฟจากบ้านหนองยาลังกา
ฟาร์มแทนคุณครับผม
บ่ได้มีตำหนิที่โค้ดหรอกเนาะ
บ่ครับผมมีเต็มนี่ตีคนขาบ่ตกบ่ถอน
แต่ว่าแม่เขาก็ห่างดีได้ครับนะ
ครับ
เดี๋ยวเก็บรายละเอียดก่อนให้ก๊อฟมันมาเลยครับเด้อ
ครับ
อีแดงน้อยนี่เท่าไหร่
โอ้ยเยอะครับแม่ดิบเนี่ยมันแหละ แม่จอยพูด เพิ่งขายมาเปลี่ยน8,000
มื้อนี้ห้อยลืมเลยงัวเลี้ยงเนาะนี่ครับเป็นสาวน้อย ครับเอ้านี่กำลังเบิ่งเขาอยู่ไหนครับเสร็จเหลือมสาวน้อยตัวนี้อะว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
9,500ครับ
9,500จากเดือนละบุญนะครับเนี่ย
ว่าปีนึงแล้วครับ
อันนี้ได้เสือเหลืองตัวที่สองตัวนี้อะ
ตัวนี้ 8,500ครับ
ตัวเมียเนาะ
ตัวเมีย
แดงเด้ครับแดงเด้
ตัวแดง9,000
เอาที่นี่มันมีตัวใหญ่อยู่ฝั่งพุ่นเนาะตัวนึง
ตัวใหญ่ฟังพุ่นตัวนึง
เท่าใดเสือเหลืองตัวใหญ่นั่นล่ะ
ตัวใหญ่ว่าไว้30,000
ท้องหรือว่าบ่ท้อง
แยกลูกมันครับแยกลูกมันผลน้องไข่
รอบที่เท่าไหร่นะเขาท้องอ่ะ
ยังบ่ท้อง
บ่รอบต่อไปไหมตัวที่เท่าไหร่
โอ้ตัวที่สาม
ตัวที่สาม
ครับสองลูก
อ๋อพี่น้องได้แต่ไปเลี้ยงค่อยโทรหาเรามาเอาเบอร์เลยเสียลืมมาก็พี่น้องมาต่อครับ พี่น้องกำลังเล็งมาอยู่เลยครับเด้อ ผมค่อยเก็บรายละเอียดถ้าพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงหรือว่ามักแต่ใดก็โทรหา 081
093
093
9892
ค่อยลืมจากเนินสง่านะครับมันหมายแล้วเสียลืมเด้อ ห้อยเราได้มาสองตัวได้ครับเนี่ย ลาดนี้แล้วเปิดเป็นเนื้อเพราะว่าเป็นหมันนะห้อยเนาะ
ครับผม
ยังบ่ท้อง เท่าไหร่ละห้อยเปิดไว้อีหลาเนี่ย
26ครับ
26,000
ครับ
อีหลานี่ที่หนึ่งงอเลี้ยงอ่ะ
แม่นครับ
อันนี้ท่านได้พาลูกจากตัวแล้วบ่ห้อยนะ
ยังครับ
เป็นท้องแรกเตี่ย
แม่นครับ
ได้อีกเดือนแล้วครับผสมไว้
ได้ 3 เดือนครับ
ผสมบ้านๆหรือผสมยี่ห้อ
เพิ่นทับหลอดไว้แล้วครับแต่ว่าใบหลอดเพิ่นมันหาย
อีหลานี่บ่เป็น140ขึ้นผมว่านั่นล่ะห้อย
หอดอยู่ครับ
เท่าไหร่ครับเปิดไว้
27ครับ
27,000ต่อเลยนะห้อยเนาะต่อเลยแน่เนาะ
ครับผม
มาขอเบอร์นะครับมา
061ครับ
ครับ
092 7317ครับ
ห้อยหยังครับ
ห้อยมอดครับ
มาจากไอ้นักเสือระวังเนาะ
ครับผม
พี่น้องจะได้ไปเลี้ยงนะครับเด้อหรือว่าอีหลานี่สายเนื้อ คอยโทรหาเราครับนะ
งามครับผม
ลูกเพ่
อันนี้ห้อยเรามาจากพลังบ่ครับเนี่ย
ครับมาจากบ้าน
ได้มาหนึ่งสาว จากเดือนละห้อยอายุแล้วอ่ะ
หัวแม่เนี่ย
ครับที่ปีแล้วบ่ฮอดแล้วบ่ ปีแล้วเนาะ ปีแล้วเท่าไหร่ละเปิดไว้เท่าไหร่ครับเปิดไว้เท่าไหร่10,000 กับ 1,000เครื่องดำ130ขึ้นพอได้อยู่หรอกครับนะ สำหรับเบอร์ขอเบอร์ได้ครับมาเพื่อพี่น้องโทรหา แล้วห้อยยังครับนั่นเลย
ผม
อ่ะมาเบอร์ในห้อยมาเบอร์โทรศัพท์ครับมา
063ครับ
063
018ครับ
018
6332ครับ
ห้อยภูมิ
ครับผม
บ้านพลังนะครับเด้อนี่
ครับผม
จะว่าจังซั่นสิเด้อว่า 6,500เนี่ยซื้อ6,500ที่เราก็ไปทุกไม้นั่นก็ได้
เราว่ามันคุ้นดีเราบอก
ของห้อยแมวด้วยครับเนี่ย ลาจากนี้เบิ่งสมคือที่ฮู้อยู่เนาะห้อยแมวเนาะ
โม่อยู่ครับผม
นิสัยดีนั่นแหละ ได้ฉีดยาบำรุงให้เขาบ่ครับ
มากี่แล้ว
ฉีดเรียบร้อยแล้ว
ยาบุ้งยากินให้แล้ว
ว่าเท่าไหร่ครับลาแต่นะ
บางขาย 7,800 ตัวอายุยิง
มาเอาเบอร์มาได้สักครับมา เพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงนะครับ
0983460287ครับ
ห้อยแมวบ้านเมืองน้อยเด้อครับ
สาวน้อย ตัวได้อยู่ใกล้ๆถึงได้อยู่ครับ ตัวได้อยู่
เพิ่งบำนมไข่
ห้อยขน้องได้มาหนึ่งสาวใหญ่
ครับ
เมแต่ว่าพาลูกกันเหรอครับเบิ่งแล้วนะ
ผ่านแล้วครับ
ห้อยขน้องว่าเขาที่พายังโตครับ
เอาประมาณลูกสองครับเนี่ย
สองเราไปตัวสามเนาะแต่ว่ามั่นใจว่าท้องหรือบ่ท้องเลยครับนะ
ครับพอถามเจ้าของเพิ่นว่าบ่ต้อง
เปิดเท่าไหร่ครับห้อยขน้องเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 25,000ครับ
25,000รวมส่งเลยครับคันว่าไก่
ครับครับบอกไง
ผมขอเบอร์เลยครับ
0935512631ครับ
ห้อยขน้องจากหนองบัวขาว
ครับ ครับ
แสดงว่าแยกลูกบ่ครับนั่นนมคือเป็นคัด
บอกครับเพิ่นมามันบ่มีลูกอ่ะ
เนี่ย
แต่มันเป็นยังไงตอนนี้
เต้านมคือเป็นคัดๆนั่นหรอกนะ
เพิ่นว่าบ่ต้องมันแยกลูกไม่ใช่ผมว่าลูกตายอยู่ครับบ่แม่นเพิ่นก็ว่าบ่แม่นเจ้าของเพิ่นน่ะเพิ่นว่ามันไข่
เนาะ
ครับถึงยาวเรื่องว่าแต่เนี่ยเพิ่นเมียกัน
แม่นอยู่ครับเนี่ย
เมียนะครับ
ได้สองหน้าอยู่ดอกครับ
ครับ
ยาวสูงอยู่ พี่น้องเพื่อยังได้ไปไว้ในคอกหรือไปในก็ค่อยโทรหาห้อยขน้องด้วยครับเนี่ย
ครับ
มื้อนี้ควายเขาหลายครับนะพ่อตงก็ได้มาหนึ่งโคมแม่ลูกแล้วพ่อตงเนาะ
ครับ
แม่เขาเป็นแม่สีดำแต่ว่าลูกดอน
ครับ
แม่เขาจะโตแล้วครับ ผ่านลูก
เนี่ยท้องสามครับท้อง
ได้จากเดือนละพ่อโต้งท้องสามอ่ะ
สี่
โอ้เขาแม่เข้าตัวที่สี่วะดิ ร้อย ทอดแบบพ่อโต้ง103มาเหรอ
หอดครับ
ทอดอยู่เนาะ ได้จากเดือนก็ท้องอะครับ
4 เดือนครับ
4 เดือนบ้านเด็กครับในท้องแล้วนะ
ครับ
ลูกผู้ลูกแม่น่ะพ่อโต้งเอ้
ลูกผู้ครับเนี่ย
โอ้บักหลาน้อยนะ
ครับ
ลูกผู้ฮะ
ดอน ลูกดอนนั่นลูกผู้
บ้านๆหรือว่ายี่ห้อล่ะครับ
บ้านบ้านครับ
อ๋อลูกดอนเท่าไหร่ที่เรามองเปิดไว้สองแม่ลูกสองตัวนะครับ
32,000
32จาก50 กิโลเราไปส่งได้เนาะ
ครับผม
มาพ่อโต้งกับเบอร์มาก่อนมา
0902958237ครับ
บ่ได้มีติดเหนือหรอกครับเนาะ
ครับผม
หางไปในหางกอดดีหรอกเนาะพ่อโต้ง
ครับ
แต่เบิ่งละจับเด้อ
บ่
รับประกันอะไรเด้
ครับ
โอ้ก็ท่ายนั่นอยู่ได้ล่ะ หลานน้อย เพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงนะครับเด้อเนี่ย32ต่ออะไรนะครับเด้อ พ่อโต้งบ้านกกบก
ท้องแก
นี่ของไปก็
โอ้ยพออยู่ตลาดนัดครับ
5,000
5,000
ซื้อใหม่หรือ2,000
ก็ซื้อมา2,000มันท้อง6 เดือนแล้ว
มันตัวนี้ตามเขาไร้มันบอก
มันคนละ
น้อยพอ
คนละอย่างกันโอ้หลายมันเลยโอ้ไปเบิ้งขึ้นเบิ้งแค่หลงนี่เจ้าเบิ้งขึ้นเบิ้ง
เขามันก็คือกัน
เขาคือกันแท้ๆเขาอ่ะเจ้าขึ้นเบื้องหลังมันใช่
โอ้ยเดี๋ยวเลยนะเดี๋ยวเลย
เห็นบอกว่า
400
โอ้
โอ้ลงรถมายังตัวน้อยข้างเดียวนั่นน่ะแม่มันน่ะห่างกินเนี่ยที่นี่น่ะ
อีกหนึ่งตัวนะครับ มื้อนี้ควายห้อยเดียนแล้วเลยควายมากันนี่ก็เป็นควายเรื่องด้วยดิแม่ ลาตัวนี้
เลี้ยง
ลาตัวนี้ท้องตัวแล้วครับห้อย
ท้องสามขอท้องครับ
ผสมพูดให้เราที่ไหนครับในท้องนะ
ผสมพ่อบ้านครับ
โอ้พอบ้านเรียกเดือนแล้วครับห้อย
ได้5 เดือนสิเข้า6 เดือน
โอ้รับประกันท้องแล้วครับ รถสูงเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย
สูง137ครับ
37มองว่าได้ครับ
ผมว่าไว้35,000
35,000ต่อได้นะครับเนาะ
35,000ใน100 โลส่งให้ฟรี
อ๋อ
ครับ
ผมขอเบอร์ไว้ก่อนเถอะครับมา
087 253 0129
ห้อยเหรียญจากทรัพย์ใหญ่
ทรัพย์ใหญ่ครับ
รับประกันทุกอย่างนะห้อยเนาะ
ผมครับผม
พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงก็โทรหาเราเลยครับเด้อนะ พูดถึงว่าเนื้อหนังก็ได้อยู่อ่างก็ได้อยู่ความยาวก็พอได้อยู่ของเราอยู่ครับนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดห้อยมันนะครับเด้อ
ครับผม
ตุ้มหางได้ดีเราอยู่ครับ ก็บานก็โอเคอยู่ครับนะตาแต้ม กำไรซีนะครับ
เอาไป
ซื้อขายกันแล้วครับตัวนี้23กับ700
แท้เหรอ ตกตรงบัวแท้ว่าละไว้ละ30,000ทีละ3กว่านี่นะ
ว่า